ตักขึ้นหน้ามาครับ เอ็ดการ์เมนเดส เซบาร่าสะดุดอีก โค้ชเตี้ยก็อาจจะมองว่ามันเป็นมาตรฐานคล้ายๆกันนะครับสองจังหวะนี้ถ้าจังหวะนั้นไม่ให้จังหวะนี้ คุณนพเดชนี่วันนี้คุณวินัทนี่มี จังหวะยากๆให้ดูครับโอ้โห ไปแล้วครับ
ว่า2ครั้งไปแล้วนะครับก่อนนั้นครึ่งแรกวันชาติชูส่งรอดไปครับแล้วมาดู
ที่มันเป็นใบแดงนะครับ
ที่มาด้านหลังนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ ไปยกเท้าจากเมนเดสครับแล้วผู้ตัดสิน
ดูเร็วซะด้วยครับ
นพเดชเมืองงามครับดูแล้ว VR ลูกนี้เป็น้
โอ
ใบแดงครับโอ้โหยกเลิกใบเหลืองเป็นใบแดงเลยครับ
ไปเลยครับ
เหลือผู้เล่น10คนครับโอ้โหเพียงแค่ ประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับ
ว่ามีตัว เติมขึ้นมาครับมนตรีเจอกับกิติพงศ์ไหลต่อกาเบรียลหักมาตรงนี้โอ้โหยิงยัดเลยครับผู้ติดเซฟเมโนซ่าเติมมาแล้วโดนดึงผู้ตัดสินว่าไงไม่ว่าครับจังหวะธนวัฒน์โดนดึง แล้วบอลของชลบุรีครับเล่นไปก่อนโอ้โหตรงนี้เหลืองแน่ๆครับปิยพล
โอ้โห ปิยพล จะมากกว่าเหลืองหรือเปล่าครับเพราะจังหวะเสียบยกสูงมากครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับในสนามผู้ตัดสินให้อะไร
รัชตะหมอรักษานะครับที่ไปเหนี่ยวทาง ธนวัฒน์พิมพ์โยธาครับ โอ้เพราะว่าถ้าช็อตที่เกิดขึ้นก่อนเนี่ยไอ้มันมีช็อตต่อเนื่องก็ต่อเนื่องตรงนี้ที่ปิยพลน่ะไปเสียบนะครับ
แล้ว
ไม่รู้ดูช็อตไหนหรือว่าดูโซ
ใช่ แล้วมาดูถึงตรงนี้ด้วยครับ
แต่ว่าที่ขึ้นจอนี่คือเช็คจุดโทษก่อนนะครับที่ขึ้นจอนะครับขึ้นด้านล่างจอด้านซ้ายนะครับเช็คจุดโทษก่อน
เช็คจุดโทษ ครับ แต่ภาพที่กำลังดูกันอยู่เนี่ยคือดูใบแดงนะครับ แล้วไปขึ้นจอที่สนาม
จากเหลืองเปลี่ยนเป็นแดงเนี่ยครับโอ้โหคุณมิติยภัยรัตน์ก็บอกว่าเอาแล้วอย่างนี้จุดโทษ เนี่ยตรงนี้โดนแดงไปก่อนครับโดนแดงไปก่อนครับปิยพล
ครับ
ผานิชกุล
ส่วนจุดโทษเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่า
มองตัวซ้ายแต่ยังเลือกเล่นเองอยู่สุดท้ายเสียบอลไปแล้วโอ้โหแบบนี้เหลืองแน่ๆแล้วครับ ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
เนี่ยแหละครับ
และเซอร์คิโอ อาเกโรครับโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ
โด นเหลืองไปแล้ว
นั่นเลยครับ
โอ้โหไปเล่นลูกแบบนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดึงขนาดนั้นเนี่ยครับ โอ้โห ไปดึงสิริมงคลเรียบร้อยเลย
โอ้ตอนหนึ่งไม่รู้คิดว่าตัวเองนี่ลืมไปหรือเปล่าว่ามีใบเหลืองติดอยู่อะไรเงี้ย นี่ครับคือกำลังจะพาบอลสวนกลับอยู่แล้วครับทางอุทัยธานีครับนี่ครับไม่รอดครับจังหวะนี้ครับโอ้โหผู้ตัดสิน ควักใบเหลืองที่2ครับแจกให้ครับเป็นใบแดงครับโอ้โหพลังการ FC เหลือผู้เล่น10คนนะครับ
เกมที่แล้ว4 นาทีครับ ช่วงทดเวลาอ้าวจังหวะนี้ยาโล ไปทำฟาวล์นะครับ มาเซโลยาโลไปทำฟาวล์สันติภาพและตอนนี้เนี่ย พลังการก็ มี10คนเท่ากันกับทางฝั่งของอุทัยแล้วนะครับ
ครับ
นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พลังการมองไปถึง3แต้มแล้วเหมือนกัน มาดูว่าจะเป็นใบแดงหรือเปล่า โอ้โหยก
แขนซ้าย
ท่อนแขน
ของยาโร่นะครับ คือไม่โดนบอลแน่นอนครับเพราะบอลเนี่ยไปแล้วครับ
นี่ครับ แบบนี้ว่ายังไง นี่ยืนแบบ
ยืนรอเลยครับ
โอ้โหยืนรอแบบสงบนิ่ง นิ่งเฉยมากแล้วก็ใบแดงครับ โอ้โหมาเซโลยาโล นี่ครับผู้ตัดสินชี้ไปที่ศอกนะครับ